เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พอกันวันนี้ก็อยู่กับผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย เหมือนเดิมเลยเช่นเคยครับนำพาพี่น้องผู้ที่ตามมาหางัวไปเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็อยู่คอกงัวน้องแนนคือเก่าพี่น้องนะครับ น้องแนนมาเปิดไม่อีกรอบนะครับ พี่น้องสามโตว
เปิดใหม่ราคาลดพร้อม
นะ ราคาลดลงอีกแล้วน้องแนนเนาะเอา
อยู่ทุนเลยบ่แม่นเบียดเดะจ้ะอยู่ทุนเลย
เอานะครับราคาเบียดทุนเอาสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านแน่น้องแนน
สวัสดีจ้า โทรมาคุยกันได้เด้อจ้าเห็นคลิปนี้แล้วบ่แม่นว่าคุยบ่ได้เดะโทรมาเล่นนำก็ได้จ้ะ
เอา ครับผมเอาก่อนอื่นหันพี่น้องเพิ่นเห็นงัวแล้วมักงัวนำน้องแนนนี่ บอกพิกัดบ้านเพิ่นแหน่บ้านหยังเบอร์โทรพร้อม
พิกัดกะ บ้านโปโล ตำบลดอนโอง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ แปด จ้ะ
เอาแล้ว
หรือ add ไลน์ก็เบอร์ เมมเบอร์แล้วก็เด้งเลยจ้ะ ชื่อ LINE ก็กาจัง เฟซบุ๊กก็ประกาศิต ภักดีโชติ ภาษาไทย
เอาแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งเนาะเดี๋ยวที่ขึ้นให้อยู่หน้าจอนะครับพี่น้อง
จ้าแม่น
ถ้าเบอร์ลงท้ายแปดศูนย์แปดโทรบ่ติดก็โทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาให้หน้าจอนะครับเอา บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ
แม่น
เบิ่งว่าเลยตัวแรกตัวไหนน้องแนน
ตัวแรกเป็นสาวน้อยจ้ะเก้าเดือน
เก้าน้อยสาวน้อยเก้าเดือน
เก้าเดือนจ้ะแม่น เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง
จ้ะ
เอกสารใบหลอดมาละไปเออใบเบิ้นมาไปใบ F
เพิ่นส่งแล้วจ้ะ เรียบร้อยกับขาดไผเอางัวก็คือได้ใบพร้อม
อ๋อเอาพายังเขาเบิ่งดูน้องแนนขออภัยด้วยพี่น้องทายในคอกนะครับเนื่องจากว่า
มันแดด
อากาศไม่ไหวเนาะน้องแนนเนาะฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้องนะครับ เปิดถึงได้แล้วน้องแนน คลิปหนึ่งหันเป็นจั่งใดพี่น้องมาโทรมาเดี๋ยวตัวร้องบ่
ก็โทรมาคุยอยู่แต่ว่ามันส่งบ่ได้มันไกล
ไกลเนาะ
มันบ่แม่นเขตอีสานเรา
พี่น้องก็อยู่ วางรัศมีร้อยร้อยโลนี่น้องแนนส่งให้ได้บ่
สองร้อยได้จ้ะ
สองร้อยส่งฟรีเนาะ
แม่น อือ เปิดบ่ได้ฮะ มันคือดันไปจั่งซั้น
เอา เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องให้น้องแนนเปิดคอกก่อน เอาเปิดฝาม่านกั้งได้แล้วพี่น้อง
ได้เลย
เออเข้าไปหันบานนี่
ไปเลยก่อน
ขออภัยด้วยพี่น้องมือสั่นมือหยังนะครับ
ช่วยตันประตูแอน
เอาสาวน้อยดึงเพิ่นไปพุ่นอยู่อยู่กว้างๆเนี่ย
อ่ะ
ไปไปแล้วเวลาเร็ว
ดอลลาร์ซีเลอร์
เอานี่ครับพี่น้องย้อนเสียงมาเนาะหันเนาะ
เห็นป่ะ
เอาของพี่ดู เออเอาย้อนเสียงทุกมุมแทนพี่น้อง
มาเข้าสู่
อยู่ในคอกธรรมดาครับพี่น้องอยู่ในคอก เอาเอามุมนี้นะ เอา เอฟ หนึ่งเนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
เอฟ หนึ่ง อายุตั้งเดือนก่อน
เก้าเดือนจ้ะ
เก้าเดือนนะครับ ดึงหัวมาพี่พี่เออ ยังไหมล่ะ เชียงไรก็บ่อยากย่างหัน เก้าเดือนพร้อมใบเพชรเนาะ
แม่น
ใบเอฟพี่น้องนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องนะครับโอ้นิสัยดีเนาะ
แม่นเอาไปขุนเลยจ้ะงามแล้ว
นิสัย
ร้อยสามสิบได้
เอา สูงประมาณร้อยสามสิบบลอซาน้องแนนเปิดไปร้ายบันไดครับ
เปิดไว้ ยี่สิบคุยได้จ้ะ
สองหมื่นนี่เนาะ
แม่นต่อรองได้
ทวนๆ นะครับพี่น้องราคาสองหมื่น นะครับต่อรองได้
ราคาทุนเลย
ราคาเป็นราคามาแล้วขายราคาเก่าคือเก่า
แม่น จ้ะ
<laughs> เอาครับพี่น้องราคาสองหมื่นนะครับเบิ้งรายละเอียดนะครับพี่น้อง นะครับคลิปเท่าเล็บปกติน้องแนนเนาะ
แม่น
นะครับเอาเบิ้งพี่น้องหน้าตาเพิ่นจักหน่อยนะครับนิสัย เชื่องดีตัวพี่น้อง
แม่น
นะครับ
สองหมื่นงามเลยได้อจ้ะนี่
นะครับในราคาสองหมื่นบาท
จ้ะสามร้อยสี่ร้อยโลได้
นะครับเบิ้งฟังนี่พี่น้อง
พร้อมส่งสองร้อยโล เอฟ หนึ่งหางสวย
เอานะครับเครื่องดำด้วยพี่น้องนะครับ ปิดประตูไว้เนี่ย <laughs> อ่านี่นะครับเลขหนึ่งยูค้าหนาพี่น้องนะครับในราคา
สองหมื่นบาท
สองหมื่นทวนทวนครับพี่น้องน้ำไต้น้ำล่างครับ เอฟ หนึ่งเด้อครับพี่น้องสองหมื่นนี่ เอา
อืม เอาไปแล้วมันเที่ยงค่ะ
โหเนาะ
แมน
อ่าเป็นตาเอามาเอาพี่น้องในราคาสองหมื่นบาท
ผูกลามได้จ้ะบ่มีฟืดมีฟัดอยู่ตัวเดียวก็อยู่
จูงได้ อืม ไป
จูงได้ ฝึกแล้ว ฝึก ยกดี
อืม
ร้อยสามสิบได้เก้าเดือน สวยโบดเบิด
นะครับ
บ่มีหม่องด่าง แดงเบิด
สีแดงดีเนาะพี่น้องเขาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพันอยู่ใกล้
แมน
นะครับ
เงางาม
อยู่บ้านโปโลเด้อพี่น้องขอกหัวเพิ่นนะครับบ้านโปโลตำบลดอนโอง
สองหมื่นบาท พร้อมใบเพชร
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในราคา สองหมื่น บาทพร้อมใบเพชร นะครับภาพอาจจะเป็นน้ำดำมืดๆเด้อพี่น้องนะครับแสงเข้าแสงออก
มันอยู่ในขอบ แต่แดงแดงดีจะแดงสุดเลยล่ะ
แต่สีเพิ่นสีแดงนะครับ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปบาดนี้
จ้ะ
เบิ่งถ่ายมันจักหน่อยกันนะ อันพี่น้อง นะครับ
จิ้มดำ
เพศดำ นมซีเนาะ
แมน
นะครับงัวหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายบ่ได้ มันสีถูก
ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
แบน
ไก่เกี่ยก็มีพี่น้องนะครับซื้อน้ำนองนี้แถมไก่เกี่ยพร้อมว่าท่าน
อืม
<laughs> ตัวที่สองตัวไหนครับ
ตัวที่สองตัวผสมแล้ว
ตัวผสมแล้วเนาะ นี่พี่น้องนะครับแม่หัวหลุน นะครับโอ้ยหนังหนาซาใหญ่
ผสมได้สี่วันกับสติงเล่
ผสมได้สี่มือเนาะเพิ่นเป็นหัวสาวมันบ่น้องแนนนี่
แมน แมนจ้ะ
สาวท้องแรกนะครับ
สาวท้องแรก
หัวโล้นเป็นโล้นธรรมชาติ นะครับพี่น้องตะนอกใหญ่ เอาใช่ละใบผสมเพิ่นเด้
นี่จ้ะนี่
นี่เด้อพี่น้องผสมกับ
ปลูกกัน
สติงเลนะครับสองศูนย์หนึ่ง ก้ามปูฟาร์มนะครับของหมอโจ นะเบิ่งมือผสมพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมือผสมนะครับ ผสมวันที่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมเออสิบสี่มีนาคมหกเจ็ดนะครับกำหนดคลอดกับยี่สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดนะครับก่อนปีใหม่พี่น้อง
มาชมวัว
นะครับหลอดนะครับนี่ตัวเต็มเพิ่นเอาไปเบิ่งว่าบัดนี้พี่น้องเปิดได้อีกว่าคอกนี่
ได้
เอาไล่เพิ่นไปดูอยู่ไล่ขวางแน่น้องแนนอุ้ยสูงหลายปานใดนี่
ร้อยสี่สิบบวกจ้ะสี่สิบห้าสี่สิบหกพุ่นล่ะ
ร้อย สูงครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่
จ้ะ สูงใหญ่นะ
แข้งขาใหญ่นะครับเต็มสาวแล้วนะครับบลอซาตรงนี้เปิดไปแล้วไหนครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าจ้ะต่อรองได้
สองหมื่นเก้าพันบาท
จ้ะ
นะครับพี่น้อง
ราคาผสมแล้วเด้อจ้ะ
ราคาผสมให้แล้วนะครับพี่น้อง
แม่นสาวท้องแรก
ก็เอาไปรุ่นเอานะครับน้ำไตน้ำล่างงามครับพี่น้องเครื่องดำเนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
เอายังเอาเพิ่นยัง
หางงาม
หางบู๊พี่น้องคุณล่ามดีนะครับหน้าตาพี่น้องเบิ่งนะครับเอาแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ใส่ขุมเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นแม่น
นะครับ
เอาไปใส่คุ้มกับสีงามคือจั่งซั้นเลยน่ะ
การประกันเฮากะสากลเนาะ
แม่นทุกถอน
นะครับ
ทุกทางสุดทุกทางจุ่ม
เพิ่นประกันไว้ให้หมดดอกพี่น้องแนวหมู่นี่นะครับซื้อไปอยากจากนี้ไปก็หายห่วง
อืม
นะครับบ่มีการเป็นหยังนะครับเพิ่นก็รับคืนคือเก่าน้องแนนเนาะ
แม่น
ถ้ามีตำหนินะครับพี่น้อง
หางงามงัวตัวนี้
เอานะครับจีบทอเล็บปกติย่างดูล่ะไปย่างไปดู
มาพี่แล้วลูกไหม
สีแดงดีครับพี่น้องนี่ก็เชียงคือกันเนาะน้องแนน
แม่น
นะครับจับได้ใบได้ครับพี่น้องนะครับตะนอเพิ่นพุ่นน่ะอู้ให้เพิ่นย่างไปพุ่นอีกกันน้องแนน
เบิ่งสิไล่ให้เบิ่ง
เอาน้องแนนไล่เบิ่งจักหน่อยนะครับนานครับพี่น้องครับเบิ่ง
กีบเล็บกีบเท้าสวย
บู๊ยพี่น้องนะครับงามครับสองหมื่นเท่าไหร่กุ
ยกดี งามบ่ สองหมื่นเก้าจ้ะ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
พร้อมส่งฟรีสองร้อยโล
นะครับเอาจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงนะครับพี่น้องใบหูงามนะครับเบิ่งพี่น้องนะครับเอิก
ถ้าใส่มาเมาให้นี่งามบ้านมันนั่นนั่นพุ่นแล้ว
เอิกใหญ่ไหลกว้างนะครับ
บ้านงัวเอฟสาม เอฟสองพุ่นแล้ว
โอ้นะครับอ้วนดีพี่ตันนะครับผิวพรรณเหลี่ยมยิบยิบนะครับบอกกันภาษาอีกภาษาหนึ่งกับบีบบุ้มเลยพี่น้อง
งามผิวดี
<laughs> เอาเบิ่งพี่น้องครับอืมสองหมื่นเก้าตีน้องเนียน
อืม
เมาพี่น้องเมา
เบิ่งไส้ดือนะพุ่นไส้ดืองามคือหยังนี่นมสี
งาม นมซีนะครับ
หางบ่มีด่างบ่มีดอกกีบเล็บสวยจิกดี
โคนหางใหญ่พร้อมพี่น้องคุณ
แม่นที่สำคัญโล้นธรรมศาสตร์เป็นเขาวีหน่อย
อืมงามน้องเลย
ๆยกดี
เอานะครับสองหมื่นเก้าตัวต่อไปครับน้องเนียน
งามงาม มีตัวเด็ดอีก
ที่อีกตัวหนึ่ง
ไปเบิ่งก่อนเลยเบิ่งก่อนเลย
นะครับ นี่นะครับพนักงานเอาหยาเพิ่นเข้ามาแล้วเอาตัวต่อไปครับพี่น้องครับตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ยเพิ่นนี่คือคักสีแม่น้องแนน บ่แดงแต่เขียวพี่น้องนะครับ ตัวนี้ ว้าเดี๋ยวให้น้องแนนเปิดคอกก่อน ใจเย็นๆครับพี่น้อง ใจเย็นๆใจรุ่มๆเอาเปิด เปิดผ้าม่านกั้งนะพี่น้อง
ตัวนี้งัวสาวก็อยากอเลิศจักหน่อยเด้อขึ้นแล้วเที่ยนึงขึ้นมื้อ
ตัวนี้เป็นเป็นงัวสาวเนาะ
แม่นเป็นสัตว์เมื่อวานนี้
เป็น
นับอีกยี่สิบสามมื้อก็จั่งสิทับ
อืม เนี่ยครับน้องแนนเพิ่นจิกาว่าเอาเที่ยวเดียวให้จอดเลยพี่น้องให้ติดไปเลย เอาเข้าไปเบิ่งในคอกครับพี่น้อง นะครับ สีแดงนะครับ เป็นงัวสาวเป็นบ่ครับน้องแนน
แม่นจ้ะสิบแปดถึงสิบเก้าเดือนจ้ะ
สิบแปดถึงสิบเก้าเดือนครับพี่น้อง
เป็นสัตว์ไปแล้วเมื่อวาน
เป็นสัตว์แล้วหนึ่งหนึ่งรอบเนาะ
แม่นนับไปอีกยี่สิบสองวัน
ปีกยี่สิบสองถึงยี่สิบสามมือ
แม่นถึงยี่สิบห้าบางตัวกับกับสัตว์จ้ะเห็นไหม
นะครับเอานะครับปลอซาตรงนี้เปิดไปไลฟ์ไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้เศร้าแปดอ่ะ
สาวแปดก็คือสองหมื่น
หมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันครับพี่น้อง นะครับ การประกันห้องกระสากลคือเก่า
แม่น
นะครับ สองหมื่นแปดพันบาท
แม่น
นะครับ พี่น้องหน้าตาออกบามันชัดเจนเลยนะครับเพิ่นมาดีแล้ว
ย้ำเป็นสัตว์แล้ว
นะครับ เป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบนะครับ
แม่น
จมูกเพิ่นบ่ได้ฉีกบ่ได้แหว่งเด้อพี่น้องนะครับน้องแนนเพิ่นใส่ขุมให้เนื่องจากว่าขุมเพิ่นเหลือเนาะ
แม่น
นะครับเพิ่นก็เลยเสียดายขุมบ่ขุมใส่ไว้ นะครับ เครื่องสีดำ
แม่น
นะครับน้ำไต้น้ำล่างครับพี่น้องยาวอาดลาดนะครับ
แข้งขาดำเบิดหัวนมซี
หัวนม หัวนมซีนะครับ พี่น้องนะครับ
ปากไง
เบิ่งพี่น้องกินยาบ่ต้องห่วงนะครับ
หูสั่น
นะครับแข้งขาโบดชัดเจนเลยครับพี่น้องนะครับ ทั้งสี่ขาเลยนะครับ ใบหูดำปึ๊ดนะครับ ขอบเพิ่น นะครับ ในราคา
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพัน ครับพี่น้อง
ส่งฟรีสองร้อยโล
ส่งฟรีสองร้อยโล
นอกจากนั้นก็เสียเอง
แล้วกันก็ซอยค่าน้ำมันน้องแน่แน่
แม่นอกจากสองร้อยโลก็คิดเป็นโลละสิบหกบาท
สิบหกบาทนะครับ พี่น้องก็น่าจะสากลเนาะ
แม่น
เอาน้องแนนหมดแล้วเนาะสามตัว
แม่น
นะครับ ตัวนี้สองหมื่นแปด
หนาหนังหนาซายใหญ่
ตัวนั้นเท่าไหร่ก็นั่น
ตัวนั้นสองหมื่นเก้าบ่
สองหมื่นเก้าตัวนั้น สองหมื่น
สองหมื่นแม่นอีกหนึ่ง
เอา นะครับสามตัวบ่หอด บ่หอดแสนครับพี่น้อง
แม่น ก็คุยได้
เอา คุยได้คือเก่าเนาะหัน
คุยได้น้อยๆซ้ำกักสองกักนี่ล่ะ
ถ้าถ้ายกไปเลยเดี๋ยวครับได้บ่
ยกเลยก็ได้จ้ะ
ยกเลยก็ได้นะครับ
เพราะว่ามันส่งที่เดียว
อืมนะครับนะครับเอานะครับพันพี่น้องเพิ่น
หม้องเดียว
เห็นแล้วฝากเบอร์โทรรอบกันน้องแนนเบอร์โทรบ่ใด
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์แปดนะครับพี่น้องเอา นะครับคลิปหน้าพอกันไหมน้องแนนเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะครับพี่น้อง
แม่น
เอานะครับมักตัวใดก็กิ้งกลางคำหาน้องแนนนะครับเอาลาพี่ลาน้องเลยเด้อนะครับคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวน้องห้อยขอกับน้องแนนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า